สวัสดีครับ ท่านผู้ชมลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาเสนอพ่วงข้างเช่นเคยนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนนะครับ วันนี้ <laughs> แดด แดดไม่มีครับวันนี้ก็ พ่วงข้างขายปาท่องโก๋สเปนสเปนก็มีเครื่องหมุนนะครับ มีหลุมหม้อนะครับคล้ายๆกับรถไก่ทอดหาดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เครื่องหมุนตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอามาเราติดตั้งให้นะครับเนี่ยจะมีมือหมุนตรงนี้ บีบออกมาตรงนี้ ตั้งร้อนๆเรือไปขายขนมจีนก็เท่ดีนะครับ อ่านะครับอันนี้ลูกค้าต่อเติมพดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ หลุมหม้อพร้อมถาดรองอ่าถาดรองนะครับ ที่ติดตั้งเครื่องให้นะครับ ตรงนี้มีที่ใส่อีกเห็นไหมครับ ก็ใส่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นี่ใส่ข้างในเหยื่อตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ที่วางปิกนิกนะครับ ไม่รู้ลูกค้าไปวาง ต้มอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ทำที่วางให้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบนั้นนะครับ อ่า แล้วส่วนข้างบนนี้ก็มีมีตัวยื่นให้เหมือนเดิมนะครับ กันแดดนะครับประมาณนี้นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ กันเครื่องร้อนนะครับ <laughs> อันนี้ก็หม้อเอาออกได้นะครับนี่ นะครับ ก็หัวแก๊สใส่ก็พอดีเลย นะครับ แล้วอันนี้จะวางถาดได้ถ้าเป็นถ้าเป็นถาดใหญ่มันจะวางได้สองใบนะครับ อันนี้เป็นชุดขนาดนี้พอดีถาดใหญ่ แต่ลูกค้า เอาถาดเล็กมา มันจะได้สามหนึ่งถาดสองถาดนะครับแล้วพร้อมด้วยถาดใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ลูกค้าไม่ได้เพิ่มโช้คนะครับ เป็นเริ่มต้นเลยนะครับ พร้อมชุดล้อแม็กโช้คหนึ่งคู่นะครับ อ่า ที่วางถังแก๊สลูกใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ ขนาดสิบห้าโลนะครับ เจ้านี้นะครับ พร้อมเอาไว้ข้างหน้านี่นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็จะไปถ่วงกับเครื่องพอดีนะครับ และส่วนใต้ตัวรถก็เป็นห้องเก็บของปกตินะครับ อ่าห้องเก็บของปกติเลยนะครับห้องเก็บของต้องมีนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวช่างจะเข้าไปยืนข้างในให้ดูนะครับ อ่าประมาณนี้ยืนขายได้สบายเลยนะครับ อ่า ยืนขายได้สบาย อ่า นั่งได้นั่งรอลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าเยอะส่วนมากไม่ค่อยได้นั่งหรอกนะครับส่วนมากแต่ยืนยืนตักใส่ถุงอย่างเดียวเลยนะฮะ พร้อมด้วยที่วางข้างบนเหมือนปกตินะครับ อันนี้มีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับแถมฟรีนะครับ พร้อมที่ล็อกถาดตั้งให้ติดตั้งเครื่องให้นะครับ อ่าฝั่งนี้มีโช้คอีกหนึ่งตัวนะครับรองรับช่วยมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นิ่มนวลนิ่มนวลนะครับ มีโช้คอีกหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ พ่วงข้างขายปลาท่องโกสเปนนะครับสเปนจะขายได้หลายอย่างนะครับอ่า ทอดไก่ทอดหมูได้ ขนมจีนได้นะครับอ่าออกแบบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ